แต่ตอนนี้ค่ะเราก็ได้คุยกับทางการจีนแล้ว แล้วจีนเนี่ยมีการยืนยัน อย่างเป็นทางการนะคะ เรื่องว่า ถ้าเราส่งตัวอุยกูร์กลับไปเนี่ยเขาจะไม่ต้องถูกดำเนินคดีแล้วนะคะ ไม่ต้องมีการสอบสวนอะไร แล้วก็สามารถกลับเข้าไปอยู่กับครอบครัวในสังคมได้นะคะ อันนี้แน่นอนว่ารัฐบาลกับรัฐบาลคุยกัน มามาสักพักนะคะ แล้วก็เมื่อถูกมีการจัดการที่ดี ของทั้งสองประเทศก็จะสามารถทำให้ชีวิตของเขาเหล่านั้นปลอดภัยได้นะคะ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต อาจจะมีการจัดการที่ที่ไม่ ที่อาจจะผิดพลาดอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่า ครั้งนี้เนี่ยเราคุยกันแล้วก็ตัวดิฉันเองที่ไป official visit ที่เมืองจีนนะคะ ก็ได้คุยกับผู้นำในหลายระดับแม้กระทั่งรัฐมนตรีด้วยนะคะ ที่ที่เห็นนั่นคือสามระดับที่คุย แต่พอไปนั่งทานข้าวเนี่ยก็ได้ทั้งคุยกับรัฐมนตรีความมั่นคง ทั้งอะไรคุยด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เขาก็ยืนยันแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาได้ให้คำมั่นสัญญากับทางไทยแล้วว่าทุกคนที่กลับไปจะปลอดภัยนะคะ อันนี้ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่ทำการส่งแน่นอน ถ้าไม่ได้รับการยืนยันแบบนี้นะคะ เป็นการยืนยันที่ เราต้องประสานกันนะคะ แล้วก็ทางกระทรวงต่างประเทศก็ประสาน แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้ให้ smooth ที่สุด ก็น่าจะได้เห็นรูปอยู่แล้วว่ากลับไปเนี่ยได้ได้สู่อ้อมกอดครอบครัวนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็จากนี้เนี่ยทางการจีนก็ยังอนุญาตให้ให้ทางประเทศไทยเนี่ยสามารถ บินไปเพื่อเยี่ยมหรือเพื่อสอบถามได้ว่าอุยกูร์ที่กลับไปแล้วเนี่ยยังเป็นอยู่มีชีวิตที่ดีไหมนะคะเขาเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นตรงนี้กับเราเลยนะคะ เพราะว่าพอ process มันมาถึงแบบนี้แล้วเนี่ย มันเราส่งไปเนี่ยเราเราไม่มีทางส่งไปโดยที่คิดว่าส่งไปแล้วไม่ทราบว่าเขาจะเป็นตายร้ายดียังไงนะคะ อย่างนั้นเราไม่ทำแน่ เราเราเน้นเรื่องสิทธิมนุษยชนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอเรามีความชัวร์เรื่องนี้เราถึงได้ดำเนินการค่ะ